เอาละครับตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตมาแล้วนะครับมาดูกันว่ามีอัปเดตอะไรเข้ามาจริงๆบ้างนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการอัพสกิลใหม่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการกิจกรรมเนาะคุณเอ่อเพิ่มแต้ม กิลรายวันหรือเหรียญกิลที่เราใช้แลกของรายวันวันละ สองพันห้าร้อย นะครับไม่ว่าจะเป็นอัปเดตร้านสมรภูมินะครับมีของมาขายเพิ่มนะครับรวมถึง shop ต่างๆนะครับที่มีพวกแพ็คสเต็ปมีผงเอ่อมีแพ็คต่างๆมาขายเพิ่มเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีผลกับตลาดในเกมยังไงบ้างนะครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับพวกผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้เรามาอัปเดตตัวเกมกันดีกว่านะครับว่าสิ่งที่อัปเดตเข้ามาจริงๆเนี่ยมีอะไรบ้างในครั้งแรกต้องบอกว่าในครั้งแรกเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นการครั้งอัปเดตเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวเขาจะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับเอ่อ roadmap ที่เขามาประกาศเนาะนะครับวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดเอ่อถ้าเป็นเรื่องของ อ่ารวมๆทั้งหมดเนี่ยวันนี้ที่มาพูดจะมีอยู่หกเรื่องนะครับอ่านะครับงั้นเราไปเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับก็กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเนาะผมขอเรียง ลำดับตามความสำคัญของแต่ละกิจกรรมเลยด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับเรื่องแรกที่อัปเดตเข้ามากิจกรรมนะครับที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคำสั่งกิลครับอ่านะครับกิจกรรมนี้เลยกิจกรรมคำสั่งกิลตัวนี้นะฮะก็ เป็นกิจกรรมนะครับสำหรับ เล่นในกิลเนาะก็คือปกติเราจะทำ quest guild แล้วนะครับแต่ว่าเขาจะมีตัว quest guild ตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่งเป็นตัว quest event อ่านะครับแล้ว quest event เนี่ยนะครับจะเป็นการกำจัดมอนเก้าสิบเก้าตัวเท่านั้นเท่านั้นเลยนะครับทุกอันเนี่ยนะครับมันจะมีสามอย่างให้เลือกเนาะทุกอันเก้าสิบเก้าตัวนะครับแต่ว่าต้องสุ่มหาเอาเนาะแล้วก็เวลาทำ quest เนี่ยสำเร็จปุ๊บเนี่ยแบบนี้เนาะนะครับผมทำไปแล้ว นี่เราจะได้แต้มห้าร้อยแต้มนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราทำ quest เสร็จเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นอ่ะเอามีอยู่เนี่ยนะฮะมันจะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่นะ อ๋อมันจะไม่ได้แต้มมันจะไม่ได้แต้มนะครับแต่ว่ามันจะได้พวกแต้มของกิลเฉยๆนะครับแล้วก็อ่าอันเนี้ยตัวกิจกรรมเนี่ยมันจะได้ตัว เท่าไหร่นะเนี่ยห้าร้อยแต้มนะครับอ่าห้าร้อยเหรียญกิลเลยนะครับที่เราไว้ใช้ซื้อพวกตาเปลี่ยนอาชีพนะครับซื้อพวก skill นะครับพวกเนี้ยเราจะได้เพิ่มมาอย่างเอ่อ quest ละห้าร้อยแต้มเลยนะครับแล้วก็นะครับส่วนเรื่องของเวลาทำเสร็จเนี่ยแล้วเราเอาไปยัดตัว บันทึกตัวนี้เนาะก็ไม่ได้คูณอะไรเป็นปกติเนาะอันนี้คือปกติเลยรายร้อยหนึ่งปกติเลยแปลว่าตกวันหนึ่งเราจะได้ทั้งหมดหกคูณห้าก็ สามพัน สามพัน แต้มแล้วจากการทำ quest guild นะครับแล้วก็ได้จาก ได้จากการบริจาคอันนี้คือเท่าเดิมสี่ร้อยห้าสิบอันนี้ได้อ่ะสี่ร้อยห้าสิบเนาะ นะครับก็ สามพัน ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับต่อวันเลยนะครับก็เยอะอยู่พอสมควรก็กิจกิจกรรมนี้นะครับมาทั้งหมดสิบสี่วันนะครับก็อย่าลืมทำการแนะนำว่าควรทำตัวอีเวนท์ทุกอันเลยเนาะแล้วเขาก็ปรับตัวค่ารีหา quest เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเหลือแค่ เหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยทองเท่านั้นนะครับแนะนำว่าอย่าพยายามอย่าพลาดนะฮะพยายามอย่าพลาดนะครับพลาดแล้วไม่เป็นไรนะฮะพยายามอย่าพลาดตรงนี้แต้มนี้สำคัญมากนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะครับต่อมาเรื่องที่สองนะครับเรื่องของ การอัปเดตร้านค้า skill นะครับตอนนี้ ร้านทักษะของเรามี skill ใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นะครับเป็น skill passive นะฮะอ่าแต่ละอาชีพผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ของผมกับธนูใช้ skill ร่วมกันนะครับนั่นก็คือ skill เก้าล้านตัวนี้นะครับราคาเก้าล้าน ทองนะครับอืมอย่างของผมจะเป็นเอ่อลด เอ่อไม่สนการลด damage นะฮะหรือคล้ายๆเจาะเกราะนั่นเองนะฮะห้าแต้มนะครับถ้าห้าแต้มเกมนี้เนี่ยในส่วนของลด damage เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะห้าแต้มก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปหักลบหักล้างกับฝั่งศัตรูเนาะว่ามีลดค่าลด damage เท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าอัพขึ้นไปเรื่อยๆผมบอกเลยว่าเบิ่มเบิ่ม นะฮะเบิ่มเบิ่มเลยอย่างของ skill ผมเนี่ยดูนะ อันนี้ห้าใช่ไหม ขั้นสอง สิบนะฮะขั้นสาม สิบห้าอย่างเยอะนะฮะแล้วมันมีผลยังไงนะครับก็ ผมเชื่อว่าพี่ๆตาลรวมถึงผมเองก็อยากทำอัพขั้น skill นะครับอ่าพามาดูนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง skill สายผมก่อนนะนะครับสายเพื่อนๆเป็นยังไงมาบอกกันได้เนาะนะนี่นะ นี่นะใช้กดมาที่ใช้ร่วมกันนะครับในการสร้างอัพขั้นเนาะถ้าเลือกเป็นสายจะไม่เจอนะครับต้องใช้เป็นร่วมกันนะฮะก็อันนี้เลย อ่ะขั้นสองก่อนใช้ห้าสิบชิ้นนะครับขั้นสามใช้ต้นน้ำเจ็ดสิบชิ้นทำไมถึงดูแต่ต้นน้ำนะ ตอนนี้เซิร์ฟผมราคาขึ้นนะครับอืม <laughs> ตอนแรกประมาณร้อยร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะฮะตอนนี้ขึ้นมาเป็นสองร้อยกว่าแล้วซึ่งผมเองก็ตั้งขายแล้วเหมือนกัน <laughs> นะครับเออก็ลองพิจารณาดูว่า เรื่องตลาดลองพิจารณาดูอีกทีนะครับผมไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดอยนะครับไม่กล้าแนะนำมากนะครับโอเคนะครับส่วนอาชีพอื่นขอดูก่อนนะว่ามีไหม อืมร่วมกันอ๋อมีเหมือนกันเป็นยึดมั่นเหมือนกันโอเคโอเคเป็นยึด อ๋อตกใจตกใจอ๋อสิบสิบเท่ากันนะ <laughs> นึกว่าเยอะกว่านะครับเท่ากันเท่ากัน <laughs> ต้นน้ำราคาพุ่งแน่นะครับ ผมยังคิดอยู่แล้วผมควรจะดึงออกดีไหมนะ ควรตั้งแพงกว่านี้ไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสำคัญมากนะครับ ก็มี skill ให้เราซื้อเพิ่ม แล้วก็ ตัวต้นน้ำราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ขึ้นแล้วด้วย ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้คือเรื่องที่สองครับ ต่อมาเรื่องที่สามครับ เรื่องของกิจกรรมแจกแต้ม สมรแลกแต้มสมรภูมินะครับ ก็ร้านค้าสมรภูมินะครับ มีอัปเดตสินค้าเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็ระยะเวลา กิจกรรมตัวนี้อยู่ที่ขอดูนะเมื่อกี่วันนะ สมรภูมิ อ๋ออยู่แค่เจ็ดวันนะครับ ถึงวันที่สิบหก เมษายนเนาะนะครับ ก็มีอะไรมาแลกบ้างมาไปดูครับ นะฮะ มานะฮะก็มีตัวกล่องทองนะครับแหมพี่ๆต่างๆพี่ๆสุลต่านชอบเลยนะครับ ก็ใช้ สองพัน แต้มในการแลกต่อวันเนาะสามารถแลกได้สี่ครั้งต่อวันก็ เอ่อวันละสี่กล่องก็ตกวันละ แปดพัน แต้มนะครับ แล้วก็ขวดยา อี พี คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจเนี่ยพี่ๆต่างน่าจะใช้กันเยอะ ผมเองยังอยากใช้เลยอ่าขวดละ หกพัน แต้มนะครับเอ่อสามสิบนาที อืม น่าสนใจนะน่าสนใจนะครับก็ช่วงไหนใครเล่นเร่งเลเวลอยู่ก็สามารถกดมาใช้กันได้นะครับรู้สึกว่าจะไม่ทับซ้อนกับขวดที่มีอยู่นะอ่าอ่าคนละขวดกันนะครับอ่าก็จัดกันได้อันนี้ผมคิดว่า น่าสนใจอยู่พอสมควรแต่ถามว่าคุ้มสำหรับสายฟรีหรือ สาย save ไหมอาจจะไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าเนี่ยวันละมันก็เยอะเหมือนกันนะนะฮะแต่ถ้าใครเร่งเวลก็คุ้มอ่ะนะครับก็เนี่ยถ้าใช้ก็สองสองสองหมื่นสี่สองหมื่นตีแต้มเลยในการใช้ต่อวันนะครับ เพราะว่าอนาคตอาจจะมีพวกแลกเหรียญตาเปลี่ยนอาชีพอะไรพวกนี้เนาะที่จะใช้อัพ tier ขั้น tier สามอะไรเงี้ยเนาะคลาสสามนะครับก็ลองดูลองพิจารณาดูได้แต่ผมอาจจะ แลกตัวส่วนตัวผมจะไม่แลกกล่องทองเนาะนะครับแล้วก็ จะอาจจะแลกตัวขวด อี พี บ้างบางช่วงเวลานะครับอย่างตรงนี้ผมก็อาจจะใช้นะครับผมอยากเวลสี่สิบแปดเพราะว่าจะเอาตัววัตถุดิบในการสร้างของ tier สองนะครับก็ลองดูลองเพื่อนๆลองพิจารณาดูว่าแลกไหมนะครับถ้าใครแลกไม่แลกพิมพ์มาบอกกันได้นะครับโอเคอันนี้คือเรื่องที่ เรื่องที่สามนะครับต่อไปเรื่องที่สี่ครับเรื่องของกิจกรรมอ่ะ กิจกรรมพวกภารกิจและนะครับก็กิจกรรมเบื้องต้นเนี่ยอัปเดตมาสามกิจกรรมเนาะอันแรกก็เป็นเกี่ยวกับการตีมอนนะครับมอน map ทั่วไปนะครับอ่าเนี่ยเอ่ออันเนี้ยนิวตีเยสอันนี้คือ map ทั่วไปเนาะแล้วก็ dungeon ทั่วไปก็คือพวกเอ่อดันวอลเลออนอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ต่อมา monster dungeon พิเศษก็ถ้ำน้ำแข็งนะครับก็ฝาก เอ่อตีมอนฆ่ามอนตามจำนวนแล้วได้ตัวกาชามาสุ่มนะครับอืมอันนี้กิจกรรมแรกเนาะกิจกรรมที่สองนะครับเป็นเกี่ยวกับการ อ่าทำอันนี้ก็คำสั่งกิลนะครับสามสิบครั้งนะฮะอันนี้สิบครั้งอันนี้สามสิบครั้งก็ได้ของรางวัลไปอันสุดท้ายเป็นต้นน้ำเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นเกี่ยวกับการลงทะเบียนวัตถุดิบกู้คืน บันทึกเหรออันนี้เป็นตัวส่งที่ทำ quest guild แล้วเราก็ส่งตัวพวกหมึกพวกสมุดอะไรพวกนี้เนาะพวกกระดาษอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเช็คชื่อกิลก็เช็คชื่อตามปกติเลยนะครับ หกวันได้ต้นน้ำห้าชิ้นนะครับอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นฝึกอ่าฝึกการประดิษฐ์ก็กิจกรรมนี้เป็นการที่เขาแจกตัวหินประดิษฐ์มานะครับก็หลายอย่างเลยนะครับอืมแต่ผมจะบอกว่ามันมีความสำคัญไงนะครับก็อ่าอันเนี้ย ตัว quest ก่อนแล้วกันนะครับก็เขาให้ลองเสริมพลังอุปกรณ์เสริมพลังก็คือการตีบวกเนาะแล้วก็อันนี้แยกอุปกรณ์ก็คือการที่เรา drop ของมาอุปกรณ์มาแล้วเรามาแยกนะครับอ่านะครับแล้วก็อันนี้การสร้าง item สร้าง item ก็คือ craft item นะครับผมตามนี้เลยแต่ว่ากิจกรรมนี้ผมคิดว่าดีอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นการกระตุ้นตลาดเนาะนะครับให้คนหันมาประดิษฐ์เพิ่มขึ้นเนาะไม่ว่าจะสายฟรีสายเติมอ่าออฟไหนที่เขาอาจจะไม่ค่อยสวยเนี่ยเขาจะเริ่มการทำการสุ่มออฟแล้วแต่ถ้าสุ่มออฟแล้วมันไม่ได้ออฟที่ต้องการแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับมันจะกระตุ้นทำให้ <laughs> คนต้องมาซื้อตัวหินนี้นะพูดถึงก็ซื้อเลยนะครับไปทำหินประดิษฐ์เพิ่มเพื่อที่หาออฟที่มันใช้งานได้นะครับเป็นการกระตุ้นตลาดอย่างหนึ่งตัวเกมเขาฉลาดนะครับ <laughs> นะฮะโอเคถือว่าเป็นเรื่องดีทำให้ตลาดมันหมุนเวียนนะครับโอเคอันนี้คือเรื่องที่สี่เนาะกิจกรรมแรกนะครับอ่าทำ quest เนาะกิจกรรมทำ quest นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ part นะครับมีการอัปเดต part เข้ามาใหม่เนาะหลักๆจะเป็น part อ่าตัวสุ่มกาชาถามว่าคุ้มไหมนี้นะครับตัวละ สองพัน เพชรนะครับผมมองว่า ถ้าใครสุ่มกาชาหรือหากาชาสัตว์อะไรพวกนี้นะฮะอาวุธอะไรพวกนี้ก็มองว่าคุ้มอยู่พอสมควรเพราะว่าอันนึงมันตกได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดใบเนาะ นะครับแต่ว่าผม ถามว่าคุ้มไหมมันมันมีใบพิเศษอยู่นะครับนี่ก็คือเนี่ยอย่างเปิดครั้งแรกเนี่ยได้เลยนะครับมันเป็นตั๋วสุ่มกาชาที่ระดับสีเขียวถึงสี ทองเนาะนะครับซึ่งเรทมันดีอยู่พอสมควรเลยนะครับอืมเนี่ยตัวเนี้ยนะครับห้าใบเนาะตอนเปิดมานะแล้วก็ได้ตอนสุดท้ายอีกนะครับตัวนี้สิบเอ็ดใบนะครับอืมเนี่ยสีเขียวถึงสีทองนะครับก็ตัวนี้เรทดีนะครับถ้าใครสนใจก็จัดได้นะครับทั้งอาวุธทั้งสัตว์ขี่เลยนะครับอันนี้คือเรื่องของ part มีอัปเดตมาสอง part นะครับแล้วก็ต่อไปเรื่องที่หกเรื่องของร้านค้าต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยคือทีเด็ดเลยนะครับอืมทีเด็ดเรื่องของการเผาเหรียญของตัวเกมเลยนะครับแล้วก็เป็นแพ็คที่ ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ ก็คุ้มแหละแต่พอมันอัปเดตเข้ามาคุ้มกว่าเดิมอีกนะครับอย่างโดยเฉพาะตัว หินพลังเวทเนี่ยนะครับก็อันเก่าเนี่ยมันจะได้ตัวอันเนี้ยหกอันใช่ไหม สองพัน เพชรเนาะได้นี้หกอันอ่าถ้าเป็นหินพลังเวทสีฟ้าที่ผมเลือกมาก็ได้ทั้งหมดหกสิบชิ้นเลยนะครับถ้าเทียบโมริออนก็คราฟเองก็โมริออนหกสิบเม็ดนะครับแต่เนี้ย สองพันสี่ ได้นี้เจ็ดนะครับ อันนี้ไม่เท่าไหร่ เพราะเท่าเท่าพอๆเท่าเท่าทุนกับอันเดิมนะครับ แต่ที่สำคัญคือนี้ฮะ สมุดนะครับ ก็เป็นการรี reset ค่าคืน buff ตัวพลังเวทเนาะนะที่ใช้เนี่ยนะครับ เนี่ยมันใช้ตรงเนี้ยนะฮะ นี่ตรงนี้พลังเวทเนาะ ก็อันเนี้ยเวลาเราสุ่มเราสามารถกดบันทึกได้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราเอาคืนเนี่ยเอารี reuse ต้องเรียกอะไร reset กลับมาเป็นค่าเดิมที่เราบันทึกอะต้องใช้สมุดเนาะนะครับ ซึ่งหลังๆเรามีอีกต้องหลายอันนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ ถ้าเป็นผมความจริงมันก็เราใช้เพชรตัวผมใช้เพชรไปเยอะแล้วผมคิดว่าน่าจะกดไว้สักอันหนึ่งอะอย่างน้อยอันหนึ่งนะครับ เอาสมุดเอาสมุดนะครับ อันนี้คือดีมากเนาะ แล้วก็มีแพ็คอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ที่ผมผมขอข้ามอันอื่นก่อนเลยนะ ผมขอเลือกเฉพาะอันที่สนใจจะได้ไม่ยาวเนาะ อีกอันนึงที่มองว่าน่าสนใจนะครับ นั่นคือแพ็คขายถุงเหรียญกิลกับถุงแต้มรายวันนะครับ ก็อันนี้ หนึ่งพัน บาทเนาะ ถ้าเติมเอง ถ้าเติม เอ ซี เค ก็ เก้าร้อย สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ ก็แพ็คเนี้ยนะฮะ เอ่อ ผมมองว่าสำหรับผมที่คุ้มตอนนี้เนาะ จะเป็นตัวนี้ฮะ แต้มเหรียญรายวัน เพราะว่าอย่างผมเองผมอยากได้ skill เพิ่มคี พี วี พี เนาะ สิบห้า สิบห้า แต้มนะครับ ก็สำคัญมากนะผมมองว่าอันเนี้ยคุ้มค่า คุ้มราคานะครับ อืม ตัวแพ็คเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่มองว่าคุ้มและดีเนาะ อันนี้สำหรับพี่ๆสายเติม แล้วที่ที่กำลังหาสัตว์ทองนะครับ อันเนี้ยมันเป็นแพ็คที่ได้ตัวใบนี้ฮะ อืม แสงอาทิตย์อัสดงนะครับ เนี่ย เจิดจ้า เจิดจ้า นี่ครับ อ่า ก็ตัวเนี้ยใบเนี้ยมันจะ rate ดีเนาะ สีเขียวยันสีทองนะครับ อืม ผมแนะนำว่าถ้าพี่ๆคนไหนเติมกาชาอยู่เนาะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดแพ็คนี้นะครับ อันนี้ดีมากนะครับ ได้อันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ สามสิบสามใบเลยนะครับ ตัวเจิดจ้าอาทิตย์อัสดงเนี่ยนะฮะ ดีมากดีมาก ส่วนนี้ธรรมดานะครับ อืม ก็ปกตินะครับ นี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึง หมดยัง มีอีก มีอีกนะครับ โอเค หน้านี้โอเคแล้วนะครับ ต่อไปอันนี้เนาะ แพ็คสเต็ปมาแล้วครับ แพ็คสเต็ปใหม่ ใครที่รอแพ็คสเต็ปอยู่ แล้วยังไม่ได้สุ่มของเก่าเนี่ย แล้วรออันใหม่ อันนี้มาแล้วนะครับ ก็นะฮะ buff ถามว่าดีไหมดีนะฮะ แต่ว่าพอๆอันเก่า แต่ว่าที่แตกต่างก็คือนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู buff นะครับ คือของของเหมือนเดิมเลย คล้ายๆเดิมเลย แต่ว่า buff มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ ก็คืออันเก่าเนี่ยเราจะได้ตัว เอ่อ ส่วนมากจะเป็นพวก damage เนาะ damage นะครับ เนี่ย อันเก่าจะได้เป็นพวก damage อะไรนะ เอ้ยหรือเหมือนกันนะ อ๋อ นี่นี่ได้เป็น อ่ะ ส่วนอันใหม่ อันใหม่ได้เป็นอะไร ลด damage นะ คล้ายๆกันแหละ <laughs> มันละเอียดอะนะครับ ก็ได้เป็นเกี่ยวกับ damage นะครับ อ๋อ ที่แตกต่างนี่จะเป็นป้องกันเนาะ แต่อันเก่าก็มีป้องกันนะ นะฮะ อ่ะ ลองดู ลองดูนะครับ ถามว่าดีไหมดีนะครับ ก็ เอ่อ เอ้ย ผมดูผิดอัน นี่ นะฮะ โอเค นะครับ ก็ผมคิดว่าผมน่าจะจัดตัว สองพัน เพชรอะ สอง เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย เพชร นะฮะ หนึ่งพันสองร้อย เพชร อย่างละสองครั้งนะครับ อืม ตัวเนี้ย อืมวันนี้ตื่นเช้าหน่อยนะครับมาทำอัปเดตนะฮะก็อาจจะงงเงียนิดนึง <laughs> นะฮะอ่ะนะครับทำอัปเดตให้โอเคก็อันนี้เนาะถ้าใครเติมหรือว่าใช้เพชรที่เรามีเนี่ยซื้อนะครับมันจะได้นี่ damage ทักษะแล้วก็เจาะเกราะนะครับสามนะฮะแล้วก็ได้ buff ทองด้วยนะครับอันนี้คือสามารถกดเพชรเองได้แบบใครไม่อยากเติมมีเพชรอยู่ในตัวปั่นเพชรปั่นตลาดได้ขายของได้ก็มากดกันได้ผมคิดว่าคุ้มนะนะครับอ่าตัวพันสองสองครั้งรอบแรกเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ป้องกันอันนี้ผมอยากได้มากเลยอยากได้ป้องกันเนาะนะอาจจะได้ยินฟาร์มมอนสบายนะครับอันนี้ก็ดีนะฮะเนี่ยดูดินะครับได้ buff เอ่อรับทองเพิ่มอีกนะครับ อืมนะก็ลองจัดกันได้เนาะแล้วก็ถ้าใครรอแพ็คสเต็ปอยู่ก็จัดได้เลยนะครับอย่างผมก็ถ้าคลิปนี้นะครับยอดวิวถึงหมื่นวิวนะครับผมจะจัดแพ็คสเต็ปอันนี้มาเปิดให้ดูเนาะนะครับเพราะว่าผมก็ยังขาดสัตว์ขี่ม่วงอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับโอ้ยมีเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องตลาดให้ว่าตลาดเป็นยังไงเนาะนะครับตลาดผมเนี่ยปัจจุบันก็อย่างที่บอกไปอย่างแรกเลยต้นน้ำตอนนี้ราคาขึ้นมาแล้วจากหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยกว่าแล้วเมื่อเช้าดันขึ้นไปสามร้อยเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องดูตลาดกันอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ตอนที่ผมทำเนี่ยเซิร์ฟเพิ่งอัปเดตแล้วก็คนไม่ได้ on ทิ้งไว้กันแล้วก็ไม่ได้ฟาร์มของมาขายนะครับราคาก็อาจจะพุ่งเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวดูกันแต่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นนะครับเพราะว่ามันใช้เยอะแล้วก็เป็น buff ที่ดีมากเนาะ skill ใหม่นะครับเจาะเกราะนะครับสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยไอ้สิบห้าแต้มสิบห้าแต้มนะครับอ่าแล้วก็ต่อมาพวกถุงทองราคาขึ้นไหมนะครับ ถุงทองราคาขึ้นไหมของผมยังนะทองยังราคาไม่ขึ้นเนาะเพราะว่า ยังไม่ได้มีแรงกระตุ้นอะไรมากเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็มีอย่างอื่นโมเลออนโมเลออนนี่ ผมว่าน่าจะทรงๆนะครับน่าจะแบบไม่ได้ ขึ้นอะไรมากปาเพลัสก็ทรงๆอยู่นะครับยังไงก็อันนี้ก็เป็นสถานการณ์เบื้องต้นณปัจจุบันแต่ผมคิดว่า ตาเล็กเปลี่ยนอาชีพน่าจะขึ้นอีกนะครับ น่า <laughs> จะขึ้นต่อของผมที่แรกมันลงมาแล้วมันเหลือหนึ่งร้อยหกสิบตอนนี้ขึ้นไปหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้ว นะครับยังไงก็ลองดูนะครับอืมเพราะว่าไม่มีมาให้แลกเนาะนะครับบางคนก็รอกันอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้สรุปให้ทีนึงนะครับก็กิจกรรมคำสั่งกิลนะครับห้า quest นะครับอย่าพลาดนะครับทำเป็น quest event นะครับอืมนะฮะเนี่ย เนี่ยมันได้แต้มกิลห้าร้อยเพิ่มอีกวันละห้าร้อยเอ้ย เพิ่มอีก quest ละห้าร้อยเนาะก็ สองพันห้าร้อย เลยนะต่อวันนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ skill ใหม่มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนาะนะครับก็ซื้อมาใช้กันได้เป็น skill เจาะเกราะนะครับแล้วก็ราคาต้นน้ำน่าจะขึ้นใครจะทำใครจะซื้อก็รีบซื้อนะครับอ่าซื้อต้นน้ำมาใช้นะครับแล้วก็อันที่สามก็เป็นแรกของแต้มเหรียญสมรภูมินะครับก็อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าถ้าพี่ๆตันขาดทองก็ซื้อนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวขวด อี พี นี้ก็คุ้มอยู่พอสมควรถ้าใครช่วงไหนใครเร่งเวลก็ซื้อก็ได้นะครับแต่ว่า กิจกรรมนี้มีแค่เจ็ดวัน แล้วก็แต้มที่เราเก็บสะสมกันอยู่เนี่ยนะครับ มันมี re season นะครับ เวลา re season ทีทีหนึ่งมันจะหายหมดนะ แต้มเนี้ยนะครับ ก็อันนี้ re season วันที่ สิบสี่ เดือนห้าเนาะ ก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆนะครับ ก็รอดูว่าเดือนกว่านี้อย่างอื่นจะมีอะไรเข้ามาอีกไหม ก็ save save ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของอ่ามีกิจกรรม ทำ quest นะครับ แจกหินประดิษฐ์นะครับ เรื่องที่สี่ แล้วก็เรื่องที่ห้า เรื่องของ part ใหม่นะครับ เรื่องที่หก เรื่องของอ่าอัปเดต shop นะครับ ก็มีแพ็คน่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วย มีคอมเมนต์อะไรสอบถาม หรือว่าแนะนำเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยนะครับ วันนี้อาเล้งขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ไปเล่นเกมแล้วนะ ไม่ใช่ไปนอนก่อน <laughs> นะครับ ไปแล้วนะ แล้วก็สนับสนุนสามารถ <laughs> ส่งกำลังใจสนับสนุน SEED กันมาได้นะครับ โอ้นี่ห้ามลืมนะครับดิเอ่อลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ใครๆเพื่อนพี่ๆคนไหนที่เติมแพ็คก็มี SEED สามารถมา สนับสนุนให้กำลังใจกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ